อ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามากันที่ อันนี้ผมว่าผมยังไม่เห็นภาพนะ แต่ผมว่ามันน่าจะภาพภาพนี้น่าจะน่ารักเลย
อือฮึ
Ahn Yujin แห่ง ไอซ์วัน
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่เขาจะมาโด่งดังขนาดนี้เนี่ยเมื่อก่อนเขาก็เป็นแฟนคลับของศิลปินนะ
อืม ค่ะ อา ถ
แล้วก็
ูก
เลยเลยทำภาพมาเขาบอกเหมือนกับแฟนคลับทำมาแล้วแบบมาเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ย
สมัยยังเป็นแฟนคลับกับสมัยที่แบบว่าเป็นศิลปิน
ใช่ ถูกต้องติดตามครับอ่ะนี่น่าเป็นศิลปินละ
อืม
ความฝันความมุ่งมั่น ความพยายาม ไม่ย่อท้อจริงๆ สามารถทำความฝันให้สำเร็จ ล่าสุดชาวเน็ตได้นำภาพของ Ahn Yujin สมาชิกสาวแห่ง ไอซ์วัน ที่กำลังโชว์เป็นดาวจรัสแสงอยู่บนงานมอบรางวัล Melon Music Awards ปีล่าสุดเลย มาเปรียบเทียบกับภาพของเธอที่มางานในฐานะของผู้ชมงานเดียวกันนี่แหละนะฮะ ที่ถือแท่งไฟแล้วก็กำลังกรีดมีเสียงกรี๊ดนะฮะกับศิลปินที่เธอชื่นชอบเมื่อ สี่ ปีที่แล้วครับ
Ahn Yujin มีความฝันที่จะเป็นไอดอลที่ประสบความสำเร็จมานานหลายปี โดยเธอมีความมุมานะอย่างไม่ย่อท้อ จนในที่สุดก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นไอดอลหญิงในเกิร์ลกรุ๊ประดับแถวหน้าของวงการเพลง เคป๊อปได้สำเร็จ โดยภาพสมัยเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว
นี่นี่เนี่ยเนี่ย
คนเสื้อน้ำเงินเนี่ยเหรอคะ
ใช่ น่าใช่นะ
เหรอ คือชาวเน็ตเนี่ยเขาเอามาเผยแพร่
เออ
คือโลกออนไลน์บางคนก็งงเหมือนหญิงอะเว้ย ผู้หญิงที่กำลังส่งเสียงกรี๊ดนี่คือเธอจริงๆเหรอ
เออ
แต่หลายคนก็ยืนยันว่าเป็น Ahn Yujin จริงๆ โดยเธอเคยเป็นอาร์มี่หรือว่าแฟนคลับของวง บี ที เอส มาตั้งแต่เรียนม.ต้นแล้ว ทุกคนก็เลยชื่นชม
เออ
Ahn Yujin ที่สามารถก้าวขึ้นมาเจิดจรัสบนเวที ในฐานะไอดอลได้ ทั้งที่เมื่อ สี่ ปีก่อนยังเป็นเพียงแค่แฟนคลับธรรมดาธรรมดาอยู่เลยมันก็มีหลายคนไงที่แบบ เอ้ย มีความฝันแล้วก็ไต่เต้าจนประสบความสำเร็จได้
แต่สี่ปีถือว่าเร็วมากนะ ถ้าสี่ปีนะ
อืม
หรืออาจจะเป็นเด็กฝึกอยู่ก็ได้
ใช่
แล้วก็ออกมา
ก็ไม่แน่
เชียร์วงอะไรนะที่เขาบอกคุณแม่
อืม บี ที เอส
บี ที เอส
ค่ะ <chuckles>